อย่าให้ค่าใครเพียงแค่หน้าตา เพราะหลายคนที่พลาดท่าเกิดจากรู้หน้าแต่ไม่รู้ใจ หวานเจี๊ยบจุ๊บๆยามเช้าเช้าเลยครับ กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆชาวพระเครื่องและ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านครับ อี พี ที่หนึ่งหกครับ สวยๆงามงามวันยามวันหยุดพักผ่อนเลยครับ สามร้อยบาทครับ บางบางเบาเบาครับ มาดูรายการที่หนึ่งกันเลยครับ เป็นพระปิดตาหล่อโบราณครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ ด้านหลังน่าจะเป็นหมายเลขสามครับ รุ่นสามครับ สวยสวยคมคมเก่าเก่าเลยครับ เนื้อโลหะ รายการที่สองครับ เป็นพระปิดตาหล่อโบราณครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ เนื้อโลหะเก่าเก่ามันมันเลยครับ เลี่ยมก่อพร้อมบูชาเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ สามร้อยบาทครับ ไม่ไกลเกินฝันครับ สามร้อยบาทก็เอื้อมถึงครับ รายการที่สามครับ เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อทวดครับ หลังพระครูวิสัยโสพลทิมครับ งานเลื่อนสมณศักดิ์ครับ ปีศูนย์แปดครับ เหรียญเสมาหลวงพ่อทวดครับ เหยียบน้ำทะเลจืด รายการที่สี่ครับ เป็นพระชัยวัฒน์หล่อโบราณครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับ สวยๆคมๆ บาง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 เบาๆเลยครับ สามร้อยบาท รายการที่ห้าครับ เป็นพระซุ้มกอครับ พระซุ้มกอเนื้อดินครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อโหน่งครับ วัดคลองมะดันครับ จังหวัดสุพรรณบุรีครับ เนื้อมันๆเลยครับ ออกเนื้อมันปู รายการที่หกครับเป็นเหรียญ หลวงปู่ทิมครับ วัดละหารไร่ครับห่วงเชื่อมครับ หลวงปู่ทิมอิสริโกครับหลังยันครับ วัดละหารไร่จังหวัดระยองครับ ห่วงเชื่อมครับ น่าจะเป็นเนื้ออัลปาก้าครับ รายการที่เจ็ดครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ อุดกิ่งด้านข้างครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับ สวยๆคมๆเลยครับ รายการที่แปดครับ น่าจะเป็นพระปั๊มหลวงพ่อโสธรครับ พิมพ์สองหน้าครับเลี่ยมกรอบเก่าครับ เลี่ยมกรอบโบราณครับ รายการที่เก้าครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับพระกิ่งก้นถ้วยครับ เก่าไม่ทราบที่ครับเนื้อขึ้นสนิมเขียวเลยครับ รายการที่สิบครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ขาโต๊ะครับ ด้านหลังเป็นข้าวสารเสกครับแจกผ้าป่า สร้างโรงเรียนครับ สมเด็จพิมพ์ขาโต๊ะครับ รายการที่สิบเอ็ดครับเป็นพระนาง นางกีบบัวครับ เนื้อดินเก่าๆเลยครับเลี่ยมเก่าโบราณครับ กรอบเก่าแตกลายงาเลยครับเก่าไม่เก่าครับ รายการที่สิบสองครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ เสียงกิ่งดังกังวานครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ รายการที่สิบสามครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ วัดช้างให้ครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับเนื้อแน่นๆเลยครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ รายการที่สิบสี่ครับเป็นแหวนครับ เป็นแหวนหัวตะกร้อครับ สามร้อยบาทจัดไปครับ สวยๆเก่าๆเลยครับน่าจะเป็นแหวนหลวงพ่อขวัญครับ วัดบ้านไร่จังหวัดพิจิตรครับ รายการที่สิบห้าครับเป็นพระกิ่งดีดน้ำมนต์ครับ ได้ฐานอุดกิ่งครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับหล่อโบราณครับ ดูการแทงตะไบครับเก่าไม่เก่าครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ สามร้อยบาทครับ ไม่รักไม่โดนใจไม่ได้แล้วครับ รายการที่สิบหกครับ เป็นเหรียญครับเหรียญเต่าครับ เหรียญเต่าหลวงพ่อหลิวครับ รุ่นมหาลาภครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับเต่ามหาลาภหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองครับ จังหวัดนครปฐมครับ น่าจะเป็นกระไหลทองครับ เต่าหลวงพ่อหลิวเปียกทองคำครับ รายการที่สิบเจ็ดครับ เป็นพระเนื้อดินผงสุพรรณครับลงรักเก่าครับ เนื้อเก่าเก่าค่ำๆเลยครับ ผ่านการเวลามาอย่างเนิ่นนานครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ พระผงสุพรรณครับจังหวัดสุพรรณบุรีครับ รายการที่สิบแปดครับเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อกันครับ ปีพศสองสี่หกเก้าครับ หลังยันครับที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์อุโบสถ รายการที่สิบเก้าครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงปู่สุขครับ ด้านหลังเป็นยันครับ สวยสวยคมคมเก่าเก่าค่ำค่ำเลยครับ รายการที่ยี่สิบครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อนุ่มนุ่มแน่นแน่นนวลนวลเลยครับ มันมันเลยครับ สวยครบสูตรครับ สามร้อยบาทครับก็เสียวได้ครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อทวดครับ เหยียบน้ำทะเลจืดครับ ใต้ฐานตอกโค้ดด้วยครับตอกหมายเลขนัมเบอร์ครับ เก้า เก้าสองสองครับ หลวงพ่อทวด นิรันตรายครับ มีกูแล้วไม่ตายโหงครับ รายการที่ยี่สิบสองครับเป็นพระชัยวัฒน์หล่อโบราณครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ พระชัยวัฒน์หล่อโบราณเก่าครับ สวยๆคมๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบสามครับ เป็นพระขุนแผนครับ เนื้อชินตะกั่วเก่าครับน่าจะเป็นพระกุครับ เลี่ยมกรอบเก่าครับโบราณครับกรอบแตกรายงานเลยครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่ยี่สิบสี่ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อทวดครับ เจ้าของน่าจะตั้งหน้ารถมาก่อนครับ หลวงพ่อทวดอุ้มลูกแก้วครับ เนื้อโลหะปิดทองเก่าครับ ทาทองครับ ทาทองบอลครับ ทาบอลทองครับเนื้อสวยๆเลยครับเนื้อโลหะ รายการที่ยี่สิบห้าครับเป็นเหรียญหล่อโบราณครับ ด้านหลังจานอักขระเลขยันต์ครับ น่าจะเป็นหลวงปู่สุขครับ วัดปากคลองมะขามเฒ่าครับ เสกหัวปีเป็นกระต่ายครับ เสกใบมะขามเป็นต่อแตนได้ครับ อาคมเข้มขลังครับ รายการที่ยี่สิบหกครับเป็นเหรียญหล่อโบราณครับ เหรียญหล่อโบราณหลังยันครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ วัดช้างให้ครับ สวยๆคมๆเลยครับ เนื้อโลหะขึ้นสนิมเขียวเลยครับ หลวงพ่อทวดนิรันตรายครับสวยๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบแปดครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อทวดครับ เนื้อออกเนื้ออันปาก้าครับ สวยๆเลยครับ สีสันสวยงามครับ น่ามองน่าบูชาครับสามร้อยบาทครับ ไม่แรงไม่แพงอย่างที่คิดครับ ราคาสบายกระเป๋าครับ รายการที่ยี่สิบเก้าครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ นั่งฐานบัวครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ รายการที่สามสิบครับเป็นพระชัยวัฒน์หล่อโบราณครับตัดช่อครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่สามสิบเอ็ดครับเป็นพระยอดธงหล่อโบราณครับ เนื้อโลหะครับเนื้อโลหะเก่าครับ กับดำครับ น่าจะเป็นสมัยอยุธยาครับตอนปลายครับ พระยอดธงครับ รายการที่สามสิบสองครับเป็นเหรียญจอบหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เหรียญจอบเล็กครับ สวยๆเลยครับเนื้อโลหะ เก่าๆค่ำๆเลยครับ สวยคมบาดใจครับ บาดตาบาดใจครับสามร้อยบาทครับ รายการที่สามสิบสามครับเป็นปิดตาหล่อโบราณเนื้อชินตะกั่วครับ ออกเนื้อประหลอดเลยครับ ด้านหลังลงอักขระเลขยันต์ครับ สวยๆเลยครับกรอบแตกรายงานเลยครับ ปิดตาหล่อโบราณเก่าครับ รายการที่สามสิบสี่ครับเป็นพระนางพญาเนื้อดินครับ นางพญาเนื้อดินเมืองพิษณุโลกครับน่าจะเป็นพระกุครับมีคราบกุเลยครับ สมเด็จนางพญาครับจุฬามณีครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ สวยกัดเซาะถึงหัวใจเลยครับสามร้อยบาทครับ รายการที่สามสิบห้าครับเป็นเสือหล่อโบราณครับ น่าจะเป็นเสือหลวงพ่อวงวัดปริวาสสมุทรปราการครับ เสือหล่อโบราณครับ เสือมหาอำนาจครับ บมหาบารมีครับ สวยๆคมๆเลยครับ รายการที่สามสิบหกครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับขึ้นสนิมเขียวเลยครับ รายการที่สามสิบเจ็ดครับเป็นหล่อโบราณครับ ปิดตาหล่อโบราณหลังยันยุ่งครับ น่าจะเป็นปิดตาหัวบานเย็นครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับออกสำริดเลยครับ รายการที่สามสิบแปดครับเป็นปิดตาหล่อโบราณเนื้อชินตะกั่วครับ เนื้อตะกั่วเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่สามสิบเก้าครับเป็นเหรียญรอห้าครับ จปลครับหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองครับ สิงห์บุรีครับปลุกเสกครับ น่าจะเป็นเปียกทองคำครับ เหรียญรอห้าเปียกทองคำครับ ด้านหลังเป็นจปลครับ รายการที่สี่สิบครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ องค์พระล่ำๆเลยครับได้สัตว์ได้ส่วนครับ เนื้อออกเขียวเลยครับ เนื้อโลหะออกสีเขียวเลยครับ สนิมเขียวครับ รายการที่สี่สิบเอ็ดครับเป็นพระปิดตาครับ ปิดตาเนื้อผงคุกลักครับ ปิดทองครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ มีสององค์ครับ องค์ที่สองครับเป็นปิดตาเม็ดกระบกครับ ลงรักเก่าครับ เนื้อผงคุกลักเก่าครับ ปิดทองครับ รายการที่สี่สิบสองครับ เป็นปางนาคปกครับ ผสมกับกระดูกผีเจ็ดป่าช้าครับดินขุยปูครับ มวลสารเพียบครับ ออกสีขาวๆเลยครับ น่าจะเป็นกระดูกผีครับ ปางนาคปกครับ คุ้มครองคุ้มภัยครับ รายการที่สี่สิบสามครับเป็นพระสมเด็จครับ น่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่ครับ สมเด็จบางขุนพรหมครับ มีคราบกุเลยครับ เนื้อเก่าเก่าค่ำค่ำเลยครับ หนึกหนึกนุ่มนุ่มเลยครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ ไม่แรงไม่แพงอย่างที่คิดครับ รายการที่สี่สิบสี่ครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ รายการที่สี่สิบห้าครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ด้านหลัง ปิดแผ่นปั๊มครับปางนาคปกครับ รักษาโรค รักษาโรค ขัวโตครับ สวยๆเลยครับนุ่มๆแน่นๆครับลงรักเก่าครับ มีสององค์ครับองค์ที่สองครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับเนื้อนวลนวลเลยครับ นวลนวลสวยสวยเลยครับมองแล้วสบายตาครับ ด้านหลังด้านหลังปั๊มหมึกรูประฆังครับมีอักขระเลขยันต์เลยครับใต้ฐาน สวยงามอย่างนี้ไม่รักไม่บูชาไม่ได้แล้วครับ สามร้อยบาทครับก็โน้มลงมาได้ครับไม่ไกลเกินฝันครับ มาดูชุดพิเศษกันบ้างครับสวยๆยาวๆจ้วๆไปเลยครับ มีดหมอเก่าครับ ดำเป็นพญางิ้วดำครับ เก่าๆเลยครับ มีดหมอหลวงพ่อกวยครับ ดำไม้ฝักไม้ครับ ปอกรัดน่าจะเป็น ขามินโตครับสมัยก่อนครับสมัยโบราณครับ จานอักขระเลขยันต์ครับ สวยงามครับ พุทธศิลป์สวยงามครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ ความละเอียดความเนียนครับ มีดหมอหลวงพ่อกวยครับ เก่าๆเลยครับ ไม่รักไม่โดนใจไม่ได้แล้วครับ รายการสุดท้ายครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเขียนครับ พิมพ์หน้าลิงครับ หล่อโบราณเก่าครับ วัดถ้ำขุนเนนจังหวัดพิจิตรครับ กรอบแตกครับ เนื้อเก่าๆเลยครับ เนื้อโลหะ หล่อโบราณเนื้อทองผสมเก่าครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิป ต่อๆไปครับ พระสวยๆยามวันหยุดพักผ่อนครับ ราคาแบ่งปันทุกองค์ครับ ขอบคุณครับ